รองเสน่ห์รักอุปหาสค่ะ ว่าที่พันตรีเรืองฤทธิ์มานโส ท่านเป็นรองผู้อำนวยการนะคะอีกท่านหนึ่งของโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ค่ะ นายสะอ้านเมืองขาว นายประสานโคกคาน นายอดิเรกชัยสาร นายชาญชัยสิริธรรมขันติ นายไพฑูรย์สถิต นายชาติชายไพเราะ นายวิโรจน์พิมวาปี นายวัชรินทร์สินโน นายพงศักดิ์ประยูรพรหม นายเลิศศักดิ์ธีรสถิตวงศ์ นายเอกมลภูษาวิโส นายแสงก้องนอก นายสุเทพพรหมเกต ว่าที่ร้อยตรีอนุพงษ์รักบุตร มิสเตอร์อีฟ พ่อดีเด่นประจำชั้นเรียนต่างๆนะคะ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ นายวีรชาติวงชนะ คุณพ่อของเด็กหญิงณภัสสรวงชนะนะคะ 1/1 ซึ่งมีคุณครูกันตนีจันทูและคุณครูอภาพรจำนงนิตนะคะ เป็นครูประจำชั้น และอีกท่านหนึ่งนะคะ นายธรวัฒน์ชัยคำค่ะ พ่อของเด็กหญิงอังสุมาลีชัยคำม.1/2 นะคะ คุณพ่อขวัญชัยฝ่ายอิน พ่อของเด็กหญิงชลมาศฝ่ายอิน ใน 1/2 นะคะ ก็จะมีคุณครูมาลัยเทียมวงศ์และคุณครูจันสุดาโสดาดีนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้น นายอดิศรพนมเคลือ คุณพ่อของเด็กชายสุรพัฒน์พนมเคลือม.1/3 นะคะ นายประจักษ์พวงพันธ์ คุณพ่อของเด็กหญิงมยุรีพวงพันธ์ โดยมีคุณครูสุภาพประยุนพรหมและคุณครูพงศักดิ์ประยุนพรหมนะคะ เป็นครูประจำชั้น อีกท่านหนึ่งนะคะ นายนุพันธ์ปัตตเกษา คุณพ่อของเด็กหญิงจิราพรสุโภ 1/3 นะคะม.2/1 นายเทพฤทธิ์ประทุมสอน คุณพ่อของเด็กหญิงอรัญญาประทุมสอนของ 2/1 นะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะ นายบัญชาการคำมลา คุณพ่อของเด็กหญิงกรวิสาคำมลา โดยมีคุณครูวรรณภาสิริละครและคุณครูสง่าเมืองผาง เป็นครูประจำชั้นนะคะ 2/2 นะคะ นายชนะชัยขุนทุมนะคะ เป็นคุณพ่อดีเด่นทั้งของเด็กหญิงธิดาไฟ และนายเชิดชัยขุนทุมนะคะ สำหรับ 2/2 ค่ะ โดยมีคุณครูนาตยาจันโพสีและคุณครูกันทิมาพนมศิลป์และคุณครูแสงป้องนอกนะคะ เป็นครูประจำชั้น 3/1 นะคะ นายสุรัตน์แสงอุบล คุณพ่อของนางสาวสุภัตราแสงอุบล โดยมีคุณครูสุรางหลงกุลและคุณครูคนึงนิดอัครปัญญานะคะ เป็นครูประจำชั้น อีกท่านหนึ่งนะคะ นายวสันต์มณีรัตน์ คุณพ่อของนางสาวมิติภามณีรัตน์ 3/2 นะคะ นายเสถียรชำนาญ คุณพ่อของนางสาวทัศนีผาวัน 3/2 นะคะ โดยมีคุณครูชนนรินทร์ไตรราชบวร และคุณครูวิโรจน์พิมวาปีเป็นครูประจำชั้น อีกท่านหนึ่งนะคะ นายนิคมแก้วชนะ คุณพ่อของนางสาวกันนิกาแก้วชนะ 3/2 นะคะ 3/3 นะคะ นายอมรสุยศรีดา คุณพ่อของนายธนากรจันดาดวง โดยมีคุณครูสิริหลุปานวงศ์และคุณครูสุภา สุภาดานะคะบรมฤทธิ์เป็นครูประจำชั้น อีกท่านหนึ่งของ 3/3 นะคะ นายมาโนชคำชมพู คุณพ่อของนางสาวโสภาคำชมพูค่ะม.4/1 นะคะ นายมงกุฎวงประพันธ์ คุณพ่อของนางสาวพิมพการวงประพันธ์ โดยมีคุณครูสุนันทาวงเสถียรและคุณครูประสานโคกคานนะคะ เป็นครูประจำชั้น อีกท่านหนึ่งของ 4/1 นะคะ นายแสวงจันเมืองคุณ คุณพ่อของนางสาวมลิวันจันเมืองคุณค่ะม.4/2 นะคะ นายมานิตเมืองเหลา คุณพ่อของนางสาวประภาพรเมืองเหลา โดยมีคุณครูสรัญญาเชื้อขาวพิมพ์ คุณครูเลิศศักดิ์ธีรสถิตวงศ์และคุณครูกันนภัสศรีเทียนสาเป็นครูประจำชั้น อีกท่านหนึ่งของ 4/2 นะคะ นายปองพาอ่อนตา พ่อของนายอาทิตย์พาอ่อนตาค่ะ 5/1 นะคะ นายชาติประพันธ์สอน คุณพ่อของนายนิทัศน์ประพันธ์สอน โดยมีคุณครูนิวันพิมพ์ศรีและคุณครูปัทมาศรีวิไลเป็นครูประจำชั้น อีกท่านหนึ่งของ 5/1 นะคะ นายบุญธาตุแสนปลีนะคะ คุณพ่อของนายสิทธิศักดิ์แสนปลีค่ะ อ๋อคุณครูวัชรินทร์สินโนด้วยนะคะ 5/1 ขออภัยค่ะ 5/2 นะคะ นายอุดมพันธ์องค์นาม คุณพ่อของนายอติเทพองค์นาม โดยมีคุณครูพิไลวรรณและคุณครูไพฑูรย์สถิตนะคะ เป็นครูประจำชั้นม.6/1 นะคะ นายนุชเฉื่อยนอก คุณพ่อของนางสาวนุตยาเฉื่อยนอก โดยมีคุณครูพิศพรไพเราะและคุณครูชาติชายไพเราะเป็นครูประจำชั้น และ 6/2 นะคะ นายเชษฐาสุรมคา คุณพ่อของนางสาวปณิดาสุรมคา โดยมีคุณครูอดิเรกชัยสารและคุณครูสุเทพพรหมเกตเป็นครูประจำชั้น และสุดท้ายนะคะ นายนเรศกลิ่นจันทร์ ขอเสียงปรบมือคนสุดท้ายด้วยค่ะ ค่ะ ถ้าเกียรติบัตรสลับกันก็เดี๋ยวค่อย